ควบคู่กันกับ การจัดหน่วยบริการ จังหวัดเคลื่อนที่ หรือการจัด หน่วยเรียนรู้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่
กับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวเปิดงานโครงการ
ขณะนี้ทั้งปศุสัตว์นะครับท่านมีสุนัขมีแมวนะครับก็สามารถที่จะมารับวัคซีนได้ในช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับกับกำหนดการนะครับในวันนี้นะครับตั้งแต่ เปิดกรวยนะครับประกอบพิธีนะครับหน้าต้นบูชานะครับพระฉายาหน้าพระฉายาลักษณ์นะครับแล้วก็ ทรงกระนองนะครับก็ก็เรียนเชิญนะครับอีกสักครู่นะครับคงจะเข้าสู่พิธีการนะครับการเปิดงานนะครับคลินิกเกษตร